รถเก๋งอีโคคาร์ห้าประตูสวยๆ มาแล้วจ้า คุณพี่ขาคันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ ตัวกลางนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง รถใช้งานแค่ สอง ปีกับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มนี้เลย สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ด้านหลังคางเต็นท์นะคะ คันนี้ค่ะคุณพี่นะเป็นโตโยต้าเก๋งอีโคคาร์คุณพี่ ห้า ประตูดีไซน์สวย ปีใหม่ไมล์น้อยนะคุณพี่คะเป็นตัวเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ตัวกลางค่ะคุณพี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์เพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ เดือนละ แปดพัน คุณพี่ รายได้สักประมาณ หมื่นแปดพัน คุณพี่ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถเป็นไงไปดูกับกางเต็นท์ได้เลยค่ะคุณพี่คะการดีไซน์ของเขาดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวมากเลยค่ะคุณพี่กับเลขทะเบียนสวยๆ สามหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ เลขมหาเสน่ห์ด้วยนะ ได้ไฟหน้านะคะ ด้านหน้าค่ะคุณพี่เป็น แอล อี ดี แบบ Line Guiding การตกแต่งดีไซน์ของเขาสวยกริบเลยนะคะ มาพร้อมกับเส้นสายไฟ Daytime Running Light ค่ะ และก็กระจังหน้านี่เป็นโครเมียมยาวมาถึงโลโก้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะคุณพี่ ให้อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลลิตรทำถึงเลยนะคะ พร้อมกับล้อแม็กค่ะคุณพี่ดีไซน์สวยๆ สี two-tone นะคะ ตัวยางขนาด อาร์ สิบห้า คุณพี่ ยางเป็นปี ยี่สิบสอง เท่ากับปีผลิตของเขาเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในค่ะคุณพี่ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะ คันนี้ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาแน่นอนค่ะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จากจากโรงงานเลยค่ะคุณพี่ หูกระจกด้านข้างนะ สีดำดีไซน์สวยนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยว กรอบไฟตรงนี้ไม่มีรอยแตกเลยค่ะคุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะ มาพร้อมกับตัวกันรอยนะ น้องหมีสีดำน่ารักตะมุตะมินะคะคุณพี่คะเอาจริงๆว่าเวลาคุณผู้หญิงเล็บยาวนะข่วนไปตรงนี้รถจะได้ไม่เป็นรอยนะคุณพี่มีตัวกันกระแทกได้อีกนะ เวลาสมมติไปจอดในห้างเงี้ย เปิดไปจะได้ไม่ต้องกระแทกรถคันข้างๆนะคุณพี่ มาดูด้านในกันหน่อยนะคุณพี่คะ อันเนี้ยหนูจะให้ดูนะเหลี่ยมสันตัวน็อตด้านข้างค่ะคุณพี่ ตรงนี้ไม่มีการขันไขหรือขยับใดๆนะคะ ประตูเดิมไม่มีการเปลี่ยนมาพร้อมสครับเพจสครับเพจนะยาริสนะ เป็นโครเมียมด้วยอันนี้เดิมแท้จากศูนย์ค่ะคุณพี่สภาพโครงสร้างรถสวยมากเลยนะคะ คันนี้การันตีเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีนะคะ ตัวน็อตนะคะเหลี่ยมคมอย่างนี้นะคะ ไม่มีการทำสีนะคุณพี่เนี่ยลูบๆให้ดูยังเป็นแบบเงาๆอยู่เลยนะคะ สภาพสวยเลยนะ โครงสร้างเดิมค่ะคุณพี่ หนูลงในสัญญาซื้อขายด้วยนะว่าสมมุติว่าพี่ไปตรวจเจอนะ หนูรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะกับประตูด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบทุกตัวค่ะคุณพี่จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่สครับเพจน้อยๆนะคะ โลโก้ยาริสก็ยังอยู่ค่ะคุณพี่ สวยคุ้มค่ามากนะสเกิร์ตนะของเขาจะเป็นเดิมแท้จากโรงงานผลิตเลย แต่ถ้าใครอยากแต่งหล่อเท่นะ เติมขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ด้านท้ายไฟท้ายตรงนี้ดวงโตๆไฟเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะคุณพี่ขาพร้อมนี่ กล้องถอยมีมาให้ มีกล้องแบบว่าด้านในต้องเป็นหน้าจอทัชสกรีนแน่นอนนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูโครงสร้างด้านหลัง ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางมาก พร้อมถาดท้ายมีมาให้คุณพี่ เบาะเนี่ยหนูชอบยาริสห้าประตูนะ เพราะว่าสามารถปรับพับลงไปได้ราบเรียบเวลาคุณพี่ใส่ของขนของเดินทางไปเที่ยวนะ คือขนได้เยอะนะคุณพี่ขาและให้ดูค่ะช่องรางน้ำฝนด้านข้างนะคุณพี่ คันนี้ไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะคะ จุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่ เสาโช้คด้านด้านหลังเนี่ยยังเดิมๆอยู่เลยนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคมกริบอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหมไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอน ไม่มีการพ่นสีคุณพี่ อันนี้สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ โช้คเดิมนี่สวยมากนะซีลยางอะไรเอ่ยตรงนี้นะ แน่นๆใช้งานได้ตามปกติ ถ้าเป็นยาริสค่ะคุณพี่ไม่ต้องถามถึงยางอะไร เขาเป็นตัวปั๊มลมให้นะคะนะจะมีตัวปั๊มลมให้ และหนูให้ดูค่ะทางฝั่งนี้ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะการดีไซน์ตรงนี้โครมกิฟทุกตัวนะคะรอยบุบลักยิ้มไม่มีสภาพคันนี้สวยมาก ติดฟิล์มรอบคัน คันนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รอบคันเลยทั้งบานหน้าบานข้างด้วยนะคะ และให้ดูภายในของพี่ค่ะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้สีน้ำเงินนะคะ ใหม่สะอาดสะอ้านหลังคงหลังคาคันนี้จะแบบออกแบบเป็นสีดำเหมือนกันคุณพี่เห็นไหม ภายในจะแบบว่าเหมือนสปอร์ตมากอะเหมือนรถสปอร์ตเลยนะ ดีไซน์สวยผ้ายงผ้ายางมีนะ แล้วก็เหลี่ยมสันตัวน็อตนะ ฝั่งนี้ประตูทางขวาค่ะคุณพี่คะไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆละค่ะคุณพี่ สภาพโครงสร้างทางนี้คือเดิมนะ scuff plate มีพร้อมทั้ง สี่บานนะคุณพี่ มาฝั่งนี้กันนิดนึงนะคะตรงฝั่งที่นั่งคนขับ ฝั่งที่นั่งคนขับตรงนี้นะคะเหลี่ยมสันประตู นะเหลี่ยมสันประตูนะคะ โครมกิฟทุกตัวเห็นไหมคะตำแหน่งตรงจุดไม่มีรอยขันค่ะคุณพี่ประตูฝั่งนี้ก็ไม่มีการทำมานะ scuff plate เงาเงามีมาให้ พร้อมได้เป็นเบาะ bucket seat อบรัดตัวด้วยนะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะสตาร์ทรถให้ดูว่าเลขไมล์แท้ไมล์เดิมเป็นยังไง เสียงเครื่องเงียบมากเลยค่ะพี่ หน้าปัดหน้าจอเขาก็ออกแบบมาดีไซน์สปอร์ตมากเลยนะคะ เนี่ยหนูบอกแล้วไมล์แท้ไมล์เดิมนะ เลขไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ไมล์สี่หมื่นเจ็ดพันค่ะคุณพี่ พี่เฉลี่ยการใช้งาน สอง ปีอ่ะเขาวิ่งแค่ ปีละ หมื่นห้าพัน กิโลได้นะ ประมาณ หมื่นห้าพัน เหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ สามารถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ได้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังนะคะ ไม่มีลอกล่อนเดินตะเข็บได้สีน้ำเงิน พร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน นี่จอทัชแบบไวๆอย่างนี้เลยนะคะ สกิดสติกเกอร์ตรงนี้ยังไม่เอาออกเลยนะคะพี่ พร้อมกับได้แอร์ออโต้แล้วด้วยนะ ตัวกลางออปชั่นจัดเต็มมากเลยนะคะ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคะ เป็นขั้นบันไดขับได้ สอง โหมด ออโต้ก็ได้ manual ก็ได้ค่ะพี่ คันนี้มีกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ของ Toyota อยู่ด้วยนะ นี่นะพี่ไม่ต้องขอของแถมกล้องหน้าหนูแล้วค่ะเขามีมาให้เดินสายนะ บนหลังคาให้เลยนะคะพี่เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ว่าจะใหม่กิ๊บเหมือนรอบคันที่กางเต็นท์พาไปดูไหมอ่ะมาทางฝั่งของด้านหน้าค่ะพี่ขา นี่เครื่องยนต์ของเขาตัวนี้เป็นเครื่องพันสองนะ แรงม้าเขาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆคุณพี่การออกตัวพุ่งแรงแน่นอนนะคะตัวเครื่องใหม่สะอาดสะอ้านเลยค่ะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมาการันตีรถคันนี้ไม่มีการเจอน้ำท่วมมาแน่นอนนะดูจากโครงสร้างแล้วนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบทุกตัวค่ะคุณพี่จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะคราบสนิมคราบน้ำมันก็ไม่มีนะคะโครงสร้างทางซ้ายมือตรงนี้นะคะฝากระโปรงไม่มีการเปลี่ยนนะคะตัวน็อตคมกริบทุกตัวเลยอุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมกรอบไฟไม่มีรอยแตกตำแหน่งตัวน็อตที่อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ครบทุกตัวแล้วคือใหม่มากนะคะคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอุปกรณ์มาแน่นอนค่ะฝั่งขวามือตรงนี้นะคะคุณพี่เห็นไหม ตัวน็อตนะคะเหมือนเดิมนะคะจุดเม็ดอาร์การผลิตจากโรงงานนะคะถ้าเกิดเขามีการพ่นเคลือบทำสีนะจุดกลมๆตรงนี้จะหายไปฝากระโปรงด้านหน้านะคะซีลยางนี่จิกให้ดู เวลาเราจิกให้เป็นรอยเล็บใช่ไหมเขาจะคืนสภาพแบบเดิมนะเขาจะไม่เป็นรอยๆนะพี่นะอันนี้ยังไม่เสื่อมสภาพแผงกันความร้อนด้านหน้าใหม่สะอาดสะอ้านไม่มีฉีกขาดหรือบิดเบี้ยวเลยค่ะคุณพี่สภาพกริบมากนะคะ คันนี้นะคะเดี๋ยวกางเต็นท์จะย้ำสเปคกันอีกทีค่ะคุณพี่ คันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตคุณพี่ตัวกลางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะกับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถโดยไม่ใช้งบเลยสักบาทนะคะพี่คะถ้าสนใจอยากจะมาชมรถตัวจริงนะคะมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะกางเต็นท์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างตรงนี้แล้วนะคะติดต่อมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแอดมินเรารอรับสายคุณพี่อยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกางเต็นท์ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้ากางเต็นท์จะมารีวิวอะไรนะคะเราไปเจอกันนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ